ขออนุญาตพูดถึง product หน่อยเพราะว่าจริง
เชิญเลยครับ
ๆ แล้วอะ Madame fin ก็เป็นอีกอีกอีกหนึ่งแบรนด์ที่ศรัทธาในแบบปู่อือลือเพราะเขาก็มาร่วมบุญกับเราด้วยที่เราไปล่าสุด
ครับ
เขาเป็นคนเป็นเจ้าภาพบวงสรวง
อะไรเงี้ย เขาเป็นเจ้าภาพบวงสรวงด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่
คือตุม
ค่ะ
คือไม่ต้องยอมรับว่าไม่มีใครไม่รู้จัก Madame fin หรอกในประเทศเนี้ยแล้วตุ้มเห็นศิลปินดาราใช้เยอะมากอะส่วนตัวแล้วว่าบ้านตุ้มอยู่ติดพี่มดดำเดินไปแบบห้านาทีถึง
อืมค่ะ
เออ
ค่ะ
นางก็มีอยู่ที่บ้านแทบทุกรุ่นอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ซึ่งตอนแรกอะตุ้มแบบแม่เอาจริงแม่ใช้จริงเหรอ อ่ะระระดับมดดำอะจะมาใช้น้ำหอมแบบ
อืม เออ
ฉันใช้จริง
เหรอ
นี่ไง
ตุ้ม
แต่ใช้จริง
ขวดของพี่มดอันไหน
คิดไม่เชื่อไง
จริง
ขวดของพี่มดอันไหน
จนกระทั่ง
อันนี้
จนไปถ้ำ
อันนี้ฮะ
มดดำใช้จริง
นาคา
เชื่อไหมว่าพี่มดอะฉีดแบบพี่ด้าฉีดเหมือนแบบฉีดฉีดเหมือนติดแล้วอะเหมือนเขาติดกลิ่นเขาอะ
อืม
เออ
เหมือนอันนี้มันเป็นกลิ่นของเขาอะครับ Sensuous
ก็มดดำเขาฉีดแล้วก็เขาก็เดินตามกลิ่นไป
นางติดตัวตลอดพี่
ใช่
เออ
บนรถเอยอะไรเอย
ประเด็นคือวันที่ขึ้นถ้ำนาคาครับมันเป็นวันที่ตุ้มแบบ ฝนตกแล้วมันอับแล้วมันคือเราขึ้นไปอ่ะสองชั่วโมงพี่มดดำขึ้นสองชั่วโมงอยู่บนนั้นอีกสองชั่วโมงเนาะ
ครับ
ลงมาอีกสองชั่วโมงก็เป็นหกชั่วโมงแล้วอะแต่ลงมาข้างล่างไปกินข้าวกันต่ออะพี่มดดำกลิ่นตัวยังแบบหอมอยู่เลยอะ
อืม
เออ
นี่
ตูก็เลยแบบแม่ อันนี้แสดงว่ากลิ่นติดทนจริงๆเลยอะครับซึ่งวันนี้เราเห็นดาราหลายคนใช้มากแล้วตุ้มก็สงสัยว่ามันจะหอมจริงไหมก็เลยเอามาลองใช้ดูบ้าง
ทำ
พอเราลองใช้ดูสิ่งที่ตุ้มชอบในตัว Madame fin ก่อนนะครับก็คือตุ้มชอบตรงที่เราฉีดมาจะเป็นกลิ่นหนึ่ง fresh แต่พอเราผ่านไปสักประมาณหลาย ๆ ชั่วโมงเงี้ยเรามีเหงื่อออกใช่ไหมครับ
อืม
มันไม่ได้ทำให้กลิ่นเหงื่อไปกบทำให้มันเหม็น แต่มันกลายเป็นว่ากลิ่นยิ่งหอมขึ้นกว่าเดิมเหมือนเขาปรับฟีโรโมนในร่างกายของเราด้วย
อืมอืม
ค่ะ
อันนี้คือความพิเศษของ Madame fin
อืม
ซึ่งอันนี้ที่ตุ้มชอบมากๆแล้ววันนี้
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าโปรโมชั่นมีทั้งหมดสี่ขวดใช่ไหมครับอ่ะมี Sensuous หนึ่งขวด อันนี้คือ
เซนชวตนี่ของพี่มาดามเองเลย
อันนี้ของพี่มดดำเอง
อันนี้ขอบอกว่ามันหอมแบบสุดๆคุณลองดู
เออแต่อันนี้หอมฉันก็ชอบ
ใช่
หลายๆคนก็บอกว่าหอม
และกลิ่นนี้ก็คือกลิ่นคลาสสิกสีแดง
หอม
อ่า
ค่ะ
อ่า
อันนี้ตุ่มจะหอมมากจะเหมือนดอกรองเป็นผู้หญิงตัวเล็ก
อ่า
จะหอมหวานแต่จริงๆผู้ชายก็ใช้ได้เพราะว่านางเป็นยูนิเซ็กซ์
เออ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้นะคะ อันนี้จะมีความ luxury นิดนึงเป็น V สีชมพู
อันนี้แหละคือเลิศผู้หญิง
ว้าย
อันนี้คือจะแพงนิดนึง
อ่ะทำไมเธอลองไว้ครับ
ฉันไม่เคยขอขอลอง
อันนี้อันนี้
อันนี้หอ
เลยค่ะ
จะกลิ่นแพงนิดนึง
มมาก อันนี้ก็คือรุ่นของตุ้มตาม
ครับผม
ค่ะ
ส่วนอันนี้แน่นอนฮะอันนี้เป็นน้ำหอมผู้ชายที่เวอร์มากตรงไหนรู้ปะมันไม่ฉุน
เป็นของผู้ชาย
พี่ด้าเคยดมน้ำหอมผู้ชายแล้วรู้สึกเวียนหัวไหม
แล้วมันฉุดเออ
แต่อันเนี้ยกลิ่น fresh
ไม่เป็นใช่ไหม อ๋
กลิ่นจะ
อุ้ยดีมาก
อ
สดชื่น
อันนี้ดี
ค่ะ
อันนี้ชอบมาก
อันนี้หอมมากใช่
ค่ะ
ขอเลย
ใช่
เอาง่ายๆนะครับ Sensuous แน่นอนว่าคุณฉีดเข้าไปเนี่ยมันมั่นใจตัวเองมันปรับฟีโรโมนตัวเองได้หนึ่งขวดห้าสิบมิลลิลิตรนะฮะแล้วเราแถมคลาสสิกสีแดง
ครับ
ฟินอินเลิฟอีกหนึ่งขวดสามสิบมิลลิลิตรแล้วก็รุ่น
ค่ะ
V รุ่น V สีชมพูเห็นไหมฮะนี่รุ่น
นี่
V สีชมพูอีกหนึ่งขวดแล้วก็อันนี้คุณสามารถไป mix and match กับผู้ชายได้ด้วยมีรุ่นของผู้ชายรุ่นผู้ชายสีดำ
นี่นี่นี่
นี่สามารถซื้อให้ผู้ชายได้เลยหนึ่งอันนะครับห้าสิบมิลลิลิตรสามขวดแล้วก็สามสิบมิลลิลิตรหนึ่งขวดสำหรับคนที่สั่งออเดอร์นี้นะฮะ
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทอันนี้เป็นของปู่อือลือที่ของมาดามส่วนตัวเนี่ย
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับมาดามฟินนะฮะเอาเหรียญขึ้นมาหน่อยนะฮะ
หูยสวยมาก
มาดามขอเอาเหรียญที่มาดามไปเอามาจากที่บึงกาฬเนี่ยที่ปู่อือลือเนี่ยมอบให้กับคุณด้วยมีแค่ห้าร้อยเหรียญนะฮะ
ค่ะ
ห้าร้อยเหรียญเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยนะครับ แอด F I N Fin สองหก at F I N Fin สองหก หรือโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก เท่ากับวันนี้คือเราได้บูชามาแล้วเราไปทำบุญแล้วเขาก็ให้มาห้าร้อยเหรียญวันนี้ไหนๆทำเนี่ยจริงๆทำเทปเนี่ยเพื่อจะถวายปู่อือลือนั่นแหละ
ครับ
เราขอให้เหรียญปู่อือลือเนี่ยสำหรับคนที่สั่งมาดามฟินวันนี้ได้เซนชวสหนึ่งขวดฟินอินเลิฟหนึ่งขวดวีสีชมพูหนึ่งแล้วก็น้ำหอมผู้ชายหนึ่ง
อืม
แล้วขอเหรียญปู่อือลือไปให้กับทุกท่านนะฮะวันนี้อีกหนึ่งเหรียญ
ค่ะ
ใช่
at f i n fin สองหก at f i n fin สองหก
อืม
หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก
อืม
อ่า
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือ at f i n fin สองหก นะฮะ
ครับผมจากราคาปกติจริงๆอ่ะมัน หกพัน กว่าบาท แต่วันนี้เพียง
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และที่ตูมอยากจะบอกก็คือตูมเห็นพี่มดดำอ่ะ
เอาไปไหว้พระจันทร์
เอาไปไหว้พระไม่ตั้งแต่ที่แบบถวายพานพุ่มที่แบบ
ที่บึงกาฬ
อ่าอ่า
ที่บึงกาฬแล้วตูมงงพี่มดดำเอาไปฉีดใส่ดอกไม้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆทำได้นะครับ
อืม เอาไปฉีด อา ค่ะ
ทำได้
เราสามารถเอาน้ำน้ำหอมถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วงนี้ไหว้พระจันทร์อะไรอย่างเงี้ยก็คือถวายได้
ใช่
วัน
ด้วย
ค่ะ
พระจันทร์มันก็ไปไปไหว้พระจันทร์นี่แหละอีกครั้งหนึ่งนะฮะ at f i n fin สองหก เหรียญมีแค่นั้นจริงๆนะฮะไม่ไม่ไม่ผลิตไม่ไม่ได้ทำเพิ่มอยู่แล้ว
ครับ ไม่มีแล้ว
at f i n fin สองหก ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก วันนี้คุณได้น้ำหอมตัวใหญ่ของมาดามฟินไปหมดเลย
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นตัวใหญ่ของมาดามฟินเลยมีเซนชวสมีฟินอินเลิฟนะครับมีวีมีน้ำหอมผู้ชายอันนี้ถือเป็นตัวใหญ่ของมาดามฟินหมดเลยคุณได้สี่ขวดหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ขอเอาลองเชื่อดูนะฮะปู่อือลือบางทีอาจจะไปพลิกอะไรคุณคุณต้องซื้ออยู่แล้วสำหรับคนที่ซื้อเซนชวสวันนี้มันเป็นน้ำหอมของมาดามเองถูกต้องป่ะ
ค่ะ
มาดามขอมอบให้คุณกลับไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้
ค่ะ
นะครับ at f i n fin สองหก หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก
ค่ะ
ครับผม
อันนี้จริงๆไอ้ตูมันพกมาติดติดติดตัวจริง
ไอ้ตัวพกมาเองของตัวเอง
พกตลอดเวลาไปไหนตอนนี้
ฮะ
อันนี้ให้ไม่ได้
ฮะ
<laughs> ของตัวเอง
พกตลอด
โอเค
เออ
ครับผม
ขอบคุณมาตูมมากๆนะฮะ
ขอบคุณพี่มดสิขอบคุณ
นะมะตูมขอบคุณนะค
ขอบคุณมะตูมนะ
แจ็คขอบคุณพี่ด้าครับ
ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
คนสนใจนะ at f i n fin สองหก เรามีให้แค่นี้จริงๆนะครับ